สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 24 นะคะ มีนาคม 67 แล้วนะคะ พี่น้อง เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันนี้เราก็มาลุ้นหวยฮานอยเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาพบปะกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนศรีสะเกษนะคะ พี่น้องคะ เมื่อวานนี้หลุดเป็นหลุด เซียนใดก็บ่ว่าเขาจักคน หลุดเบิดสู่เซียนค่ะ พี่น้อง คาดหวังกับผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้จักคนเลยเมื่อวานนี้ หลุดพร้อมกันคักเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเสียใจนะคะ มันมีเทื่อใดเทื่อหลุด บ่เสียใจจังได๋เนาะพี่น้อง เว้าแล้วก็ได้ มันระเบิดหลายแท้เนาะ เอา กันใจเขาใจเฮาพี่น้องเอ้ย ก็เว้าไปซั่นละ ตามกะเยิมเนาะ เว้าเลขก็ได้ อันหวยฮานอยอาจารย์เซียนศรีสะเกษมาเมื่อนี้ก็ว่าไม่มีหลุดนะคะ ผู้ใดก็ซ่าง ถ้าได้แตกแล้วมัน ถ้ามันได้หลุดแล้วมันแตกเป็นตาหน่ายเด้พี่น้อง ซ้อเขียวกะมีหลายบทบาทเนาะมื้อนี้พี่น้อง พ้องไปเว้าอยู่หลังบ้าน พ้องไปถ่ายคลิปต้นไม้ต้นไหลให้เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศวิวทางหลังบ้านค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวก็จักสะเว้าหยัง ลางมื้อก็มีกำลังใจเว้า ลางมื้อก็บ่มีกำลังใจเว้า <laughs> ค่ะ เลขแฮงบ่เข้า แฮงเหลือตนพี่น้อง บัดนี้แฮงหมดหัว รายจ่ายเจ้าของก็แฮงหลาย บัดนี้เงินนั่น ยูทูบก็จั่งแม่นนานได้ พี่น้องก็บ่มาเบิ่งหลายๆ แหน่ มาเบิ่งหน่อยๆ หนึ่ง ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ซ้อเขียวแหน่พี่น้อง กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปเบิ่งให้แหน่หลายๆ แหน่ เดือนทั้งเดือนละเฮ็ดงานบ่พอฮอด 50 60 เหรียญวันนี้แหม 100 เหรียญก็บ่ได้วันนี้แหม ขอเดือนละ 100 เหรียญนี่บ่ได้บ่พี่น้อง คือให้หน่อยแท้ เอามาเบิ่งหลายๆ แหน่เปียง เหลือตน คนเลี้ยงลูกเลี้ยงครัวในเปียงนั่นนี่ คนสู้ชีวิตในเปียง เขามาเบิ่งซ้อเขียวหลายๆ ในเปียง ไปเบิ่งแต่ผู้อื่นแท้ เบิ่งหยังกะรอดแท้ผู้อื่น เบิ่งกับหันขึ้นมาเบิ่งซ้อเขียวนำแน่แม่ละ ห่วย เบิดลาเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ เขามาคุยกันแน่พี่น้อง ลืมก็อย่าสิลืมกันคักแหละแม่เว้ยเนาะ อากาศก็ฮ้อนๆ แล้วเนาะ น้อยก็สิเป็นน้อยสุดท้ายละมื้อนี้พี่น้อง จะเบิ่งทันบ่ค่ะ มื้อนี้จังได๋ก็ออก เลขได้ก็เข้าละมื้อนี้ น้อยแตกมันสามน้อยสี่น้อยโลดเนาะพี่น้อง แก้แค้นมื้อวานนี่มันหลุดคักหลุดแน่เว้ย บ่เข้าจักน้อยเว้ย เซียนใดก็พอเซียนนั่นเนาะพี่น้อง โอ้ อาจารย์เพิ่นก็บ่แม่นว่าบ่เสียใจเด้พี่น้อง เพิ่นเสียใจอยู่เด้ คันเลขเพิ่นหลุดนี่เพิ่นเสียใจแท้เด้พี่น้อง เฮาก็เสียใจคือกัน ผู้เฮาลงทุนเนาะ เสียเงินจักว่าจักน้อยเนาะ ทางเอาทางเอา น้อยนี่ก็อยากได้ น้อยนั่นก็อยากได้ ได้แล้วหลุด ได้แล้วหยุด หลุดให้ตาม มันหลุดกูน้อย มันได้ตามเบิดสู่น้อย เอ๊ะ เจ็บปวดหลายมื้อวานแม่นบ่พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยแทนคุณครูบาอาจารย์เนาะ สิ่งนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ถ้าคิดว่าดวงบ่ดีฝันบ่ดีว่ามื้อคืนนี่ก็อย่าเล่นแม่นบ่พี่น้องเบาๆเอานะคะ เป็นมื้ออยู่เด้ ถ้ามีความรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่จอยไม่อยากจะเล่นเลยก็คือบ่ต้องเล่นค่ะพี่น้อง บ่ต้องเล่นเลยเลข เอาไปพิจารณาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นซื่อๆนี่บ่เล่นมื้อนี้ว่าซั่นเอาไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆนี่ว่าซั่นก็ได้ตัวแม่นบ่ยามเบิดมันระเบิดหลายแต่มันใจหายอีหลีเนาะคน ห่วยหลายมื้ออยู่แล้วซ้อเขียวก็ได้ บ่ค่อยได้นอนแล้วก็ ส่งสิหาเงือบหาเงยอยู่นี่ก็ได้พี่น้องโอ้ กินยาแก้ไอแก้หยังแหน่ดิเดี๋ยวนี้ แก้ปอกแก้แพ้เจ็บคอ อากาศมันเปลี่ยนล่ะพี่น้องทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งครึ้มทั้งหนาวเข้ามาแล้วจักมันเป็นจั่งใดทั้งสิฮ้อน โอ้อากาศก็บ่พอดับพอดีเนาะ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเป็นตาได้ลงนาบ่จักหน่อยนี่ไถหุดเราไป คนย่างก้าวเข้าเดือนสู่เมษานี่เริ่มจากไถหุดเด้เนาะพี่น้อง ไถหุดกวนๆแล้วขี้ดินไงทวนๆอยู่ก็ไถเด้ฟ้าวหลาย คันแม่นอัน เฮียนใดเจาะน้ำบาดาลซ้อว่าต้องเปิดน้ำใส่ทุ่งนาแท้แน่นอนล่ะฟ้าวแฮงอยากเฮ็ดก่อนหมู่อยากเกี่ยวก่อนหมู่เนาะ แต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามฤดูกาลนะคะพี่น้องปีนี้คิดว่าฝนสิดีอยู่บ่บักม่วงคือบ่ดกแท้เนาะ พี่น้องมักไม้มักไหลก็เป็นบ่ดกเนาะ เป็นก็เป็นคิงๆมื้อนี้ก็ส่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพองแดดพองบดอยู่นี่เพราะปานนี้ล่ะ ลมก็บ่ลมมีแต่ฮ้อนกับเอาพี่น้อง เลขอาจารย์เซียนศรีสะเกษนี่มางวดนี้คิดว่าต้องแตกแน่นอนนะคะถ้ามันได้หลุดแล้วมันหลุดไม่ได้นะ มันต้องแตกว่าซั่นว่าพี่น้อง ห่วย เพิ่นให้เรียนแค่3หน่วยหนึ่งเนาะแต่เน้นแค่น้อยปกติค่ะพี่น้องมีน้อยพิเศษน้อย VIP แล้วก็น้อยปกติแต่จะเน้นไปน้อยที่น้อยปกตินะคะส่วนมากอาจารย์จะเน้นให้ไปที่น้อยปกติค่ะ ถ้ามันได้แล้วก็คือหยุดโลดพี่น้องอย่าไปตามมันหลายมันเมียมันละ อยากได้หลายมันหัน เนาะอยากได้หลายบ่ได้ซ้ำแม่นบ่ เศร้าตามเรียนน้อยเดียวพอ นะคะพี่น้องคันได้แล้วคือจบนะคะคันบ่ได้ก็ค่อยตาม คันเมื่อนั้นได้แล้วก็คือพ่อสาเนาะ พ่อได้ซื้อขนมให้ลูกให้เต้า นี่หยังมันก็บ่แน่นอนเนาะกินแล้วบ่ข้าวสวยกับตำบักหุ่งพันกินแล้วบ่ สอบว่าได้กินเยอะข้าวมื้อนี้แต่สิกินกับหยังดอกส่งสบายท้องเลยล่ะ ตอนนี้ก็จักโมงนี่บ่แม่นเที่ยงบ่พี่น้อง เที่ยงกว่าแล้วเด้นี่เนาะอาจารย์ส่งเลขมาสายเด้มื้อนี้ซอเขียวถามเอาเลขนำอาจารย์นี่เพิ่นค่อยได้ส่งมา ลืมหือแล้วบ่หือไปเฮ็ดหยังอยู่บุ <coughs> เว้าทันอยู่ดอกมื้อนี้ ซื้อทันอยู่ค่ะ ก็ดีใจนำสำหรับผู้เพิ่นเลขเข้าเนาะ ผู้บ่เข้าก็เสียใจ ผู้เข้าก็ดีใจนำ แล้วก็ต่อด้วยลาวเด้อมื้อนี้ หวยลาวมาแล้ว ครบทุกสำนักแล้วนะคะ เซียนศรีสะเกษ เซียนหนุ่มบางเกลือก็มาแล้ว อ๋อ คนสารคามก็มาแล้ว เหลือพ่อสารวัตร โทรกิ่งเดียวก็ได้ดอก พ่อสารวัตรแป๊บเดียวนะคะ อาจารย์พ่อเฮานี่ไม่ธรรมดาค่ะ มันได้หลุดบางหันมันเข้าได้งวดต่อมานี่ ถ้าเบิ่งบ่เชื่อนะพี่น้อง การพักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็เฮ็ดให้เฮาโทรม ให้เฮาเฒ่าไวเด้พี่น้อง กินบ่เป็นเวลา ระบบขับถ่ายก็ไม่ดีนะคะ ท้องอืด ท้องอ่าง ท้องแน่น ท้องเฟ้อเนาะ เฮ็ดให้มีไขมันอุดตันด้วยนะคะ บ่ได้ยืดเส้นยืดแข้ง บ่ได้ออกกำลังกายจั่งซี้ก็ระบบเผาผลาญในร่างกายไม่เผาผลาญนะคะ หมุนเวียนบ่ดีค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้หน้ามืดตามัว วิงเวียนศีรษะได้ง่ายๆ นะคะ ช่วยดูแลสุขภาพด้วย อันที่เว้านี้อยู่นี่บ่แม่นบอกผู้อื่น บอกเจ้าของเนาะ <laughs> อันบ่ค่อยได้ไปทางใด นั่งทับตีตะหมาดอยู่นี่ นั่งเว้ากับพี่น้อง งอหัวเข่าอยู่เบิดมื้อพี่น้อง ลางมื้อก็ปวดเส้นปวดเอ็นก็ให้ลูกนวดให้ แกก็นวดเอาเองค่ะ ใส่เครื่องนวดนวดเนาะ ให้คนนวดบ่ได้ดอก มันหนักขี้ไก่เดียม นวดบ่เป็นก็สูนก็ บ่สูนจั่งใด นวดบ่มีแฮง มีแต่หนักขี้ไก่เดียม แถมยังเจ็บอีก แม่นบ่พี่น้อง นวดดีๆ ไผสิบ่ให้นวด เทิงบ่ลึงเนาะ บ่ลึงมือคน เอาเครื่องนวดนี่ก็เซาอยู่เด้พี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีอยู่เด้ วันพระมื้อนี้ก็ได้ เอามื้อแลงเก็บดอกไม้ไหว้ปู่ย่าตายาย ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเฮาเด้อพี่น้อง ในเฮือนในซานอย่าลืม รถลาสาทางเฮาก็ไหว้เพิ่นแหน่ ไปไสมาไสก็เดินทางให้ปลอดภัย ตั้งจิตตั้งใจ อย่าไปกิเลสกิเลส อย่าไปหากินเหล้าเมายา เห็นว่ามีเอาบุญเหล้าฟรีหลายก็ไปหากินว่าซั่น จนบ่มีหม่องยืน ย่างก็บ่อยู่ ยืนก็บ่เที่ยงแล้ว มันโพดแล้วเด้เนาะคน วันๆ ทำตัวให้มีประโยชน์นะคะพี่น้อง เกิดว่าคนเฮาเฮ็ดโตไร้ค่าบ่มีประโยชน์ มันก็บ่มีประโยชน์เด้เนาะ ค่ะ การกิน การดูแลสุขภาพไปนำเด้ กินหลายก็บ่ได้ดูแลสุขภาพ กินนิดๆ หน่อยๆ ดูแลสุขภาพไปนำ มันเป็น ถ้าเกินไปมันก็บั่นทอนนะคะ ถ้ากินพอเป็นยาเนี่ยมันก็เป็นยาอยู่นะคะ อยู่ที่เฮาเลือกจะกินให้มันเป็นแบบใดนะคะ กินแบบไปบ่ได้ เดินหน้าสามถอยหลังสี่นี่ก็ โอ้ย หมาข้างทางเอิ้นพี่พุ้นแล้วแม่นบ่พี่น้อง ว้าย จักสิไปล้มไส จักสิไปนอนแก่ใดเมามาเนาะ โอ้ย เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านใดไปเยี่ยมไปยามกันงวด บ้านก็ไปเบิ่งกันเนี่ยแหละพี่น้อง อย่าถิ่มกันเด้อ กินเฮียนเดียวอย่าตูดกินหลายเฮียนหลายส่งสิขาด อันผู้กินก็ได้ ผู้มาของฟรีก็เลยเนาะ เอา ไปติดตามตัวเลขหวยฮานอยของเซียนศรีสะเกษงวดวันที่ 24 มีนาคม 67 กันได้เลยค่ะ เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ หวยฮานอย อาจารย์เซียนศรีสะเกษนะคะ งวดวันที่ 24 มีนาคม 67 นะคะ <coughs> ซ้อเขียวจะเว้าให้ฟัง เตรียมแล้วเนาะ วิ่งบนล่างค่ะ วิ่งบนล่าง 0 กับ 6 ค่ะ จับคู่ 3 ตัว 901 907 นะคะ เน้นไปที่ 901 และ 907 เลยนะคะ แล้วเลข 2 ตัวจับคู่ให้ 01 06 07 68 69 67 เน้นทุกตัวเลยนะคะ ระวังเบิ้ล 66 ค่ะพี่น้อง เบิ้ลแท้แน่นอนว่าซั่น มื้อนี้เบิ้ล 66 ว่าซั่นพี่น้อง เอา <coughs> 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะพี่น้อง สิหาว่าบ่บอกสันดอกว่า ลางเทื่อก็ออกตัวกลับ ออกตัวปิ้นท้องไปแล้วพี่น้องแม่นบ่ เอาใส่ดุลพินิจพิจารณาแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง วิ่งบนล่าง 0 กับ 6 นะคะ จับคู่ 3 ตัวให้ 901 907 ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ 01 นะคะ 2 ตัว 01 06 07 68 69 67 เน้นทุกตัวค่ะพี่น้อง ระวังเบิ้ล 66 นะคะ เล่นได้เฉพาะนอยปกตินะคะ เน้นนะ เน้นนอยปกติ นอยอื่น นอยอื่นคือนอย VIP นอยพิเศษนะคะ เล่นได้ แต่จะมาเน้นที่นอยปกตินะคะ คันผู้ใดออกพิเศษแล้วก็เซาเล่น คันผู้ใดบ่ทันออกพิเศษก็มาเล่นปกติ ทำปกติแล้วได้แล้วก็เซาเล่นให้มาตาม VIP สำหรับผู้บ่ได้ บัดนี้คันบ่เข้าแม่นบ่ นี่แหละคือเหตุผลเพิ่นเป็นหยังคือเน้นให้นะคะ เน้นให้ทุกโตทุกนอยเลยนะคะ แตกแบบไม่มีวันหยุดเลยนะคะ อาจารย์เซียนศรีสะเกษนี่ก็ได้ แต่ว่าเข้ามาหลายมื้อแล้วเด้ จั่งค่อยมาหลุดเนี่ย มื้อวานนี่ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวมันสิยาวบัดนี้พี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อย โชคดีมีชัยค่ะพี่น้อง เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตามไปด้วยตัวเลขแนวทางนะคะ หวยฮานอยค่ะพี่น้อง โชคดีมีชัยค่ะ อำลาพาจากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ